สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพาลูกไปปิกนิกนะคะ เราจะไปตั้งแคมป์นอกบ้านกันนะคะ นี่คือสมาชิกของเรา นี่ ของกินเพียบภาพเลย เอ้ยดู นี่นายท่าน นายท่าน ยังไงนายท่าน สบายไหม ฮะนายท่านอ้วนมากเลยอ่ะ ชุดแบบแน่นมากเลยอ่ะ แน่นไหมลูก แน่นไหม แน่นไหม ไม่ชอบใส่ชุดเลยเหรอฮะ ไม่ชอบใส่ชุดเลยลูกชาย ดูคือของเราแน่นมากเลย นี่นะคะ เนี่ย ไว้ตลอดทางเลย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนแม่ เห็นหมด ตอนนี้8 โมง 8 โมง 8 โมงแล้ว หมอก หมอก หมอกโอ้โหหมอกลงหมอกจัด ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวจางเดี๋ยวหมอก ไปรษณีย์ไทยนะ เย็นเหมือนกันนะเนี่ย ที่กระจกก็ช่วยได้ อากาศเช้าๆก็จะประมาณ ที่สงกรานต์ไปสะดุด ชลเลข เขาค้อ ไว้ดูยามสายกันอีกทีนึงนะคะ
นี่ขากลับไปหานั่งร้านกาแฟที่มัน วิวดีๆดีกว่า
ชิวๆ
ตอนขาลง ที่มันเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะ
อืม ชิม
ไปปะ
ขอพันนาลาน ขอพันท้ายหน่อย
พันท้ายมีพันอะไรไม่มี
ขอพันท้าย
พันอะไรไม่มี
พันท้ายพันท้าย
นี่แหละ เขียน
นอนข้างไหน
เดี๋ยวอุ้มมันเลย อยู่มั้ง
อืม อืมอืม ทั้งน้ำมูกก็ไหล อืม อ่ะ
เอาเอา กินก่อนกินก่อน กินก่อนไปใส่
ดูเส้นฟอง
กินพอให้นะ นี่ กินลูก กินเลยกินเลย
อันนี้กุ้ง แก้วสามพราน
กินลูกกิน กินพ่อให้นะกิน
บรรยากาศ ในเต็นท์ ฝนตก ลุงย่า กินผู้ประสบภัย <laughs> อันนี้หิวจัดเรากินไปแล้ว2 จานนะเนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งนะตอนนี้อยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ นั่งลงเลยลูกนั่งลง เสบียงเราเพียบๆนั่นน่ะ ยังไม่แกะเลยนะเนี่ย เป็นถุงนั้นอีก สุดจัด ดูทุกอย่างมันทำอะไรตรงนั้นน่ะ ซึมเหรอฝนมันตกลูก ฝนมันตก กินต่อนะครับอันนี้เป็นเนื้อเสือครับเขาบอกว่าเนื้อเสือ เนื้อเสืออีดีดิ บรรยากาศรอบๆหลับกันแล้วนะจ๊ะ โอ้โหมุมนี้แบบว่า มุมนี้แบบสวยมากเลยนะเนี่ยอากาศเย็นแล้วนะทุกคน บ่ายโมงแล้วเนี่ยนี่คือสภาพนั้นน่ะ JJu family วันนี้ไม่ค่อยคบผู้ใดเลยคบกันอยู่2 คน2ตัวตอนนี้นะครับ ชิล ลูกซ้ายนี่หลับดีมากเลย กินอะไร
หอม
มีดอกไม้สี
แก้วเรามา
ทัดหู ผิว
ก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง
จะนอนแล้ว พักสายตาก่อนชั่วโมง
ผมก็เจ็บกันป่าสัก เย็นมากเลย
จัดไหมเพื่อน
เนื้อเหรอ
เนื้อ
ไงอร่อยไหม
อร่อย
แฟนฉันไม่อยากนับน้องนับพี่ฉันสัญญาจะฟิตหุ่นเหมือนนักกีฬารักบี้ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าหากว่าน้องมารักพี่
สวยนะ เนี่ยค่ะ ดูนะโอ้ย นี่คือหมอกนะ หมอกท่วมๆนะคะ ดูหมอกมันก็จะค่อยๆเคลื่อน โยกย้าย ครับ เย็น อากาศเย็น เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะ ค่ะ ค่อยๆแผ่ลงมานะ นี่คือภูทับเบิกนะแต่ก่อนเราจะมา ปีหนึ่งหลายครั้งนะคะตั้งแต่โควิดเราไม่ได้มาเลยนะห่างหายนะ วันนี้ก็ได้เลิกมาซะหน่อยเลยมาจากเขาค้อนะคะ ชอบมากเลยอะลมมันก็จะแรงๆลมก็จะเย็นๆนะ วิวสูงสุดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมอกำลังไต่ขึ้นมา สวยงามนะครับ สวยงาม หอมดอกไม้มากเลย เราจะไป จุด อุณหภูมิ
I used to be way. I used to be way. Oh, again. Oh, tonight. I used to be way.
I used to be way. I used to be way.
มาดูมุมนี้นี่มาดูมุมนี้ มุมนี้ก็สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม ว่ามันสวยมากเลยนะ คนน้อยนะเราก็เลยแบบว่า ชิลๆนะ แบบว่ามุมไหนก็สวยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูมุมนี้มุมนึงนี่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  มุมนี้ก็สวยนะทุกคนเห็นปะ สวยอะมาดูอีกมุมนึงมุมนี้ก็สวยนะ นี่ เห็นหมอกไหม เห็นหมอกด้านล่างไหม เห็นไหมเห็นไหม ยังไงก็ ฝากกดติดตามติชมกับช่อง JJu Family ด้วยนะคะ ช่วงนี้เรากลับมาจับกล้องอีกแล้วนะคะ เราจะไปไหนเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เวลาเดินลงนะ สะดุด <laughs> ก็จะ แบบนี้นะ อันนี้คือคนน้อยนะ นี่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 เดี๋ยวจะให้ดู ว้าว มันสวยจริงๆทุกคนว่ามันสวยมาก ไม่เอา เราเดินลงอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะตก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวกันแล้วกันเนาะ เรามากี่ทีเราก็ชอบนะ ชอบจริงๆนะ เห็นปะ หมอกมันมีทั้งวันเลยนะ เรามาถึงตอนเที่ยง มันก็มีหมอกตลอดทั้งวันเลยนะ เห็นปะมันจะพัด หมอกมันก็ค่อยๆพัด ค่อยๆพัดจางหายไปนั้น นี่เต็นท์เราก็อยู่ตรงนู้น เรากลับมาถึงเต็นท์แล้วนะคะ
วันต้องลงหน้า
ดูลูกเราขยับนอนอะไรเนี่ย
เธอ ทั้งที่ใจอยากเจอหน้ากันฉันที่มันรักเธอ ได้แต่เพ้อ ละเมอว่ามีเธอเคียงข้าง
โอ้